ครับสวัสดีครับพี่น้องสมาชิกสหภาพแรงงานมิชลินทุกท่านนะครับผมนะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสหภาพแรงงานมิชลินประเทศไทยนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ออกวารสารเพื่อสื่อสารแสดงความเข้าใจกับสมาชิก นะฮะถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆการทำงานของคณะกรรมการทุกท่านว่าขณะนี้เราดำเนินกิจกรรมทำอะไรอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับพี่น้องพี่น้องมีข่าวสารอะไรนะครับเพื่อจะสื่อประชาสัมพันธ์หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทำงานทั้งเรื่องเกี่ยวกับ การปฏิบัติงานที่ได้มีผลต่อสุขภาพของพี่น้องนะครับก็มาแชร์กันมาพูดคุยกันนะครับเพื่อหาทางทำให้สุขภาพของพนักงานของเรานะครับสมาชิกของเราทุกคน ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับรวมทั้งสวัสดิการต่างๆด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับพี่น้องก็คงจะได้รับทราบแล้วถึงพักร้อนนะครับซึ่งว่าเป็นข้อตกลงค่าจ้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งว่าตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับกับส่วนกลางอยู่นะครับก็พี่น้องก็ใจเย็นอีกนิดนึงนะครับตามที่ว่าได้เสนอลงในวารสารเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฉบับต่อไปนะครับก็ จะได้พูดคุยกันเรื่อยๆครับหลังจากนี้เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เครื่องมือเราก็พร้อมแล้วนะครับแต่พี่น้องก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับว่าของเราไม่สวยเท่าของบริษัทนิดนึงนะครับก็ขอพาดพิงนิดนึงก็ขอโทษด้วยงบเราคนมันแตกต่างกันพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องอยากได้สีครับนำเสนอมาครับเราก็จะดำเนินการให้นะครับโอเคครับพี่น้องแค่นี้สวัสดีครับ